อีกเรื่องหนึ่งคุณอนันต์อย่างปีนี้นะครับใครที่ตามข่าวอสังหาเราจะพบว่า reject rate ก็คือว่า สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแบงค์ไม่ปล่อยกู้ ทีนี้เนี่ยถ้าเป็นคอนโดที่สร้างเสร็จแล้ว มันก็คือหนึ่งเราก็ขายไม่หมดอยู่แล้ว จะขายไป หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สร้างจนเสร็จก็เหลือ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยื่นไปเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งครึ่งหนึ่งทีนี้ก็เป็นคอนโดเหลือขายมาเนี่ยมันจะเป็นว่าภาวะการแข่งขันของตลาดคอนโดมันจะแรงขึ้นหรือเปล่าในปี หกสิบ เพราะว่ามีคอนโดเหลือขายเยอะ
มัน oversupply แน่นอนที่เราเห็นนะครับ
อืม ครับ
แต่ขณะเดียวกันการสร้างใหม่ก็น้อยลงไปด้วย
อืม
อีกสองสามปีมันก็absorb กลับเข้าไปใหม่อีก
อืม
นะครับ ตลาดมันก็เป็น cycle อย่างเงี้ยครับ พอถึงเวลาของเราไปเจอปัญหาเรื่องว่าข้อมูลของตลาดเนี่ยเราไม่เร็ว
อืม อืม
แล้วไม่ accurate
อืม
นะครับ ผมไปทำที่เมืองนอกนะครับนี่ยกตัวอย่างคร่าวๆนะครับ
ครับ
ไปทำเมืองนอกเนี่ยแต่ละ county เนี่ยเขาจะมีตัวเลขอยู่
อืม
เราไปขอตัวเลขจากเขาได้ ว่าใครขายแล้วเท่าไหร่นะครับ แต่ละโครงการเนี่ยมีโครงการอยู่ใน county นี่นะครับ ยี่สิบ โครงการ
อืม
ในเดือนที่ผ่านมาโครงการไหนขายอะไรเท่าไหร่บ้าง เรามีข้อมูลหมด
ครับ ครับ
อย่างนี้เนี่ยกลายเป็นข้อมูลที่เรา as an investor นะครับ ในเราเป็น investor เนี่ยเราก็ระมัดระวังมากขึ้น
อืม
แต่ของเราไม่มีข้อมูลพวกนี้
ครับ
กว่าจะรู้ตัวก็
อืม
over supply แล้ว
ครับ
แล้วเราก็หยุดกันใหม่อีกรอบหนึ่ง กว่าจะรู้ตัวก็
อือฮึ
under supply อีกแล้ว
อือฮึ
นึกออกไหมครับ under supply หมายความว่าตลาดก็ขาด
ครับ
supply
ครับ
นะครับ ราคาก็ขึ้นไปใหม่อีก
ครับ
เราก็จะเป็นวัฏจักรนี้มาตลอดนะครับผม เพราะฉะนั้นพวกเราที่มีปัญหานะครับ ไปคุยกับแบงก์เลยนะครับ
อืม
ยังไงแบงก์เขาก็มีโอกาสที่จะเลี้ยงดูเราไปเรื่อยๆได้ก่อน
ครับ
นะครับ เพราะดอกเบี้ยเงินกู้มันก็น้อย
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นไม่เหมือนสมัยก่อนที่ว่าเวลามีปัญหาเนี่ยแบงก์ก็ไม่มีเงิน
อืม
ดอกเบี้ยเงินกู้ก็ สิบห้าถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ขณะนี้เราจะเห็นว่าเราไม่ค่อยเจอในหน้าหนังสือพิมพ์นะครับ
อืม
เศรษฐกิจไม่ดีมา สองสาม ปีแล้ว
อืม
ไม่เคยเจอบริษัททำพวก developer หนีล้มละลายไม่มีเลย
อือฮึ